ดาเรียสมองนาฬิกาเริ่มจับเวลา เพราะเขาวางแผนที่จะหลบหนีภายในหนึ่งนาที แล้วเขาก็ยิ้มและพูดกับ เอฟ บี ไอ ฉันจะคิดถึงพวกคุณมาก แล้วจู่โจมทันทีทำให้ผู้คุมทั้งสองล้มลงกับพื้น ค่อยๆเอากุญแจออกในพริบตาเดียว
二小兵当仁不让之势。
เขาก็ปลดล็อกกุญแจมือและกุญแจเท้าได้หนึ่งวินาทีก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะเปิดประตูได้ ดาเรียสคว้าไม้เท้าแล้ววิ่งไปที่ห้องอื่น แล้วกั้นประตูไว้ ลงมาทางท่อระบายอากาศ แล้วดึงสายไฟ ยึดกับท่อระบายอากาศก่อน แล้วมัดกลับเข้าเกียร์เครื่อง หมุนนิดหน่อย ฝาปิดช่องระบายอากาศหลุดออกทันที แล้วก็ขึ้นปีนกำแพง ออกแรงถีบใบพัดให้หลุด ในชั่วพริบตาเขาก็ออกจากท่อระบายอากาศ แล้วเริ่มปีนขึ้นไปบนหลังคา ข้ามหลังคากำแพงเหมือนกระโดดบินเหมือนกับนก กระโดดหนีอย่างกับเทพ ตอนนี้ เอฟ บี ไอ ก็ไล่ตามทัน ก็โดนเขาจัดการ ใช้เวลาเพียงครึ่งวินาทีในการเอาชนะผู้คุม เห็นคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ ดาเรียสรีบวิ่งไปที่กำแพงทันที ออกแรงทั้งหมดเพื่อกระโดดลง ในขณะที่ทุกคนยังคงไล่ตามติดๆ ทันใดนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ปรากฏขึ้น เขาโยนกุญแจมือทิ้งไป กระโดดไปเกาะเครื่องบิน ตอนที่ เอฟ บี ไอ ก็นึกได้ว่าเขามีปืนก็ยิงทันที แต่มันก็สายเกินไป และกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียง ห้าสิบเจ็ด วินาที หลังจากลงจากเฮลิคอปเตอร์ตรงมาทางหลวง จากนั้นพวกเขาก็ขึ้นรถและหนีไป คนพวกนี้ก็ภูมิใจกันมาก ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน คนเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มทุ่งหญ้าถูกทหารติดอาวุธสังหารอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นก็ติดระเบิดทุกที่ในคอกวัว หลังจากมีเสียงดังลั่น ฐาน เอฟ บี ไอ ใต้ดินของอเมริกาใต้ฟาร์มระเบิด เป็นถ้ำขนาดใหญ่ทันที จากนั้นกลุ่มทหารก็แทรกซึมเข้าไปทันที การสังหารเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้บัญชาการกิบบอนตื่นตระหนกเล็กน้อย ออกคำสั่งให้เปิดสัญญาณเตือนทันที แต่ไม่คิดว่าอาวุธของฝ่ายตรงข้ามจะล้ำหน้าขนาดนี้ พวกเขาปล่อยจานบินที่สามารถระบุตัวตนได้ เป้าหมายตรงไปที่หัวหน้า ตราบใดที่ยังระบุเป้าหมายได้ จากนั้นทหารก็ทุ่มกำลังเต็มที่เพื่อส่งพวกเขาไปทางทิศตะวันตก ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าเลย กิบบอนนำลูกน้องไปโต้กลับ แต่กำลังต่างกันมากองค์กร เอฟ บี ไอ ถูกทำลายเพียงในพริบตาเดียว เหลือเพียงกิบบอนเท่านั้นที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ ในเวลานี้จานบินมาเจอเขา จู่ๆกิบบอนก็ใช้ก้นปืนยิงมันออก กลุ่มทหารติดอาวุธอีกฝั่งกำลังพังประตูนิรภัย กวาดล้างค่าทั้งหมดในศูนย์ข้อมูล กิบบอนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นล่างเพื่อตามหาโทบี้เพื่อหาทางออกจากที่นี่ แล้วทั้งสองก็ขึ้นรถสุดเท่ควบคุมรถให้ยิงทำลายประตูโกดังหนีออกมาได้สำเร็จ ระหว่างทางกิบบอนหยิบจานบินเพื่อระบุตัวตนและมอบให้โทบี้ โทบี้มองอย่างระมัดระวังสักครู่แล้วพูดว่าเครื่องนี้ล้ำหน้ากว่าระบบการระบุตัวตนใน เอฟ บี ไอ ถึง หนึ่งพัน เท่า ชัดเจนว่าคู่ต่อสู้เตรียมตัวมาอย่างดีก่อนมา เมื่อมาถึงจุดนี้กิบบอนก็ตัดสินใจหาพันธมิตรที่แข็งแกร่ง พวกเขาไปที่เรือนจำทหารที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา ตามหาดาเรียสอดีตหน่วยรบพิเศษ แน่นอนว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุด ดาเรียสเป็นสหายของกิบบอนเมื่อเก้าปีที่แล้ว กิบบอนบอกดาเรียสให้ไปพบกันที่ดาดฟ้าในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสอง นาฬิกา ดาเรียสเข้าใจความหมายอย่างชัดเจน วันถัดมาก็มีการแหกคุกเหมือนตอนต้นวิดีโอ หลังจากที่ดาเรียสออกจากคุกก็ตัดสินใจไปเติมท้องก่อน หลังจากแทะเบอร์เกอร์พิเศษในร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วก็ไปหาโลล่าแฟนเก่าเพื่อขอยืมรถ โลล่าพูดไม่เยอะ พาเขาตรงไปที่โรงรถของตน มีรถกระบะภาคสนามสุดเจ๋ง ตอนเย็นกิบบอนเริ่มแบ่งหน้าที่ เขาต้องการให้ดาเรียสไปที่สำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ เพื่อไปเอาฮาร์ดดิสก์ก่อน ส่วนเขาจะกลับบ้านไปเอาเอกสารที่เหลือ โทบี้ก็รีบทำอาวุธทรงพลัง ดาเรียสมาที่ฟาร์มแล้วพบว่าตำแหน่งที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกกองกำลัง เอฟ บี ไอ ผนึกปิดเอาไว้แล้ว ดาเรียสไม่อยากเสียคำพูดเขาหยิบปืนขึ้นมายิงไปนัดหนึ่งเพื่อระเบิดรถเพื่อดึงความสนใจของ เอฟ บี ไอ ดาเรียสบุกเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว จัดการผู้คุมสองคน แล้วหาห้องคอมพิวเตอร์หลักเพื่อไปเอาฮาร์ดดิสก์จน เอฟ บี ไอ นึกได้ว่านี่เป็นแผนของศัตรู แต่ดาเรียสก็วิ่งหนีไปได้ไกลแล้ว เขาวิ่งไปจนถึงท่าเรือ พบว่ามีเรือแคนูสองลำ เลยคิดแผนขึ้นมา อย่างแรกคือเขาดึงท่อส่งน้ำมันของเรือแคนูออก แล้วปีนขึ้นเรืออีกลำหนี เมื่อ เอฟ บี ไอ ตามมาทัน จากนั้นดาเรียสก็หันกลับมาและยิงกระสุนเพื่อระเบิดเรือน้ำมันรั่วทำให้ เอฟ บี ไอ ชื่นชมการหนีที่น่าทึ่งของดาเรียส โทบี้ที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งได้รับมอบหมายในการขับรถไปช่วยเหลือ เอฟ บี ไอ เขาต้องหยุดรถบนสะพาน ตอนนี้ดาเรียสใช้ปั้นจั่นของเรือหาปลาเพื่อลอยขึ้นไปได้ไกลหลายพันเมตร แล้วพุ่งตรงขึ้นไปบนรถของ เอฟ บี ไอ บนสะพาน แล้วก็รีบขึ้นรถหนี ขณะนี้ไคเล่อยู่ที่ เอฟ บี ไอ ก็พบข้อมูลเกี่ยวกับดาเรียส พบว่าเขาเป็นเพื่อนของกิบบอน แต่เขาไม่เข้าใจว่าสุดท้ายกิบบอนต้องการจะทำอะไร กิบบอนฝั่งตรงข้ามกลับบ้านไปเอาเอกสารแต่จู่ๆก็ถูกจับ และคนที่จับเขาได้คือคนรู้จักนั่นคือ เจมส์ ณ จุดนี้ตัวตนของเขาเป็นหัวหน้า เอฟ บี ไอ แล้ว เจมส์จัดการทำให้กิบบอนหมดสติ แล้วสร้างฉากปลอมของอุบัติเหตุแก๊สรั่ว เพื่อระเบิดบ้านเขา เมื่อดาเรียสเห็นข่าวอุบัติเหตุของกิบบอนเขาก็ไม่มีความตั้งใจที่จะละทิ้งภารกิจจากนั้นจากบาร์โค้ดบนฮาร์ดดิสก์ ดาเรียสก็ดึงรูปภาพออกมา ข้อมูลบนนี้เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชาลี ดาเรียสจึงตัดสินใจไปถามสักหน่อย ปรากฏว่าชาลีเป็นคนติดต่อของกิบบอนในรัฐสภา ด้วยการช่วยเหลือของเธอ ดาเรียสปลอมตัวเข้ามาเป็นพนักงานเสิร์ฟได้สำเร็จและแทรกซึมเข้าไปในงานปาร์ตี้ชั้นสูงของ เอฟ บี ไอ ในขณะเดียวกันก็ได้ยินข่าวว่าเจมส์กำลังจะทำรัฐประหาร แล้วขอให้ชาลีช่วย เพื่อหนีการไล่ล่าของหน่วยคอมมานโด ชาลีพาดาเรียสกลับบ้าน อยากได้อะไรก็โทรหาเธอ หลังจากที่ดาเรียสอาบน้ำเสร็จ ทันใดนั้นก็พบว่ามีปืนตกอยู่ที่พื้น หลังจากหยิบปืนขึ้นมา แล้วไปเจอศพเพื่อนของเจมส์ในห้องนอน ในตอนนั้นเสียงไซเรนตำรวจก็ดังขึ้นอยู่นอกหน้าต่าง ดาเรียสเพิ่งรู้ว่าเขาถูกชาลีขายหมดแล้ว ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเธอ มันคือบ้านเพื่อนของเจมส์ ไคเล่ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ไคเล่ที่อ่อนแอถูกหลอกให้เข้าไปในบ้านเจรจากับดาเรียส หลังจากเข้าบ้านดาเรียสก็บอกว่าทุกอย่างเป็นแผนของเจมส์ ไคเล่ครึ่งเชื่อครึ่งสงสัยจึงตัดสินใจสอบสวน ตอนนี้ เอฟ บี ไอ กำลังวางแผนที่จะเปิดการโจมตีบีบบังคับ ดาเรียสฉลาดเขาโยนเบอร์เกอร์ลงอ่างอาบน้ำ รอจน เอฟ บี ไอ ใช้เครื่องสแกนเพื่อจับเขา จากนั้นเขาก็ใช้แรงทุบคนพวกนี้ให้หมดสติทันที แล้วเอาเสื้อผ้าของคนพวกนั้นหนีออกมาได้สำเร็จ ตอนนี้ในทีวีคือเจมส์กำลังจัดงานศพให้เพื่อนที่เสียชีวิตของเขา ทหารหลายหมื่นนายจะรวมตัวกันที่วอชิงตัน ดาเรียสรู้ดีว่าการปูทางให้เกิดรัฐประหารทำได้เพียงเท่านั้น อยากกบฏต้องมีอาวุธ เขาก็เลยมอบภารกิจสำคัญให้กับโทบี้แฮกระบบ เอฟ บี ไอ เพื่อค้นหาประวัติการขนส่งอาวุธโลล่าที่อยู่ข้างๆเธอก็เตรียมรถแข่งชั้นเยี่ยมให้เขาด้วยดาเรียสจึงทบทวนความรักครั้งเก่าของเขากับโลล่าทันทีโทบี้หยิบเอกสารของ เอฟ บี ไอ แล้วเดินเข้ามาอย่างร่าเริงมันแสดงให้เห็นอาวุธจำนวนมากถูกโอนไปยังเรือบรรทุกเครื่องบินดาเรียสลงมือทันทีเขาบุกเข้าไปในเรือก่อนตามด้วยลวดลกลอกเข้าไปในเรือตามคาดพบทหารจำนวนมากบรรจุอาวุธตอนนี้ชาลีกับเจมส์กำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างดาเรียสจัดการทหารที่บุกเข้ามาในห้องในพริบตาเดียวก็จับกุมชาลีได้บังเอิญพบว่ากิบบอนยังมีชีวิตอยู่และสหายซาราเมื่อเก้าปีที่แล้วณจุดนี้ชาลีกดปุ่มสัญญาณเตือนฉุกเฉินทันทีดาเรียสก็ชัดเธอหมดสติทันทีขโมยสำเนาในมือของเธอเห็นเวลานั้นไม่เพียงพอที่จะช่วยกิบบอนให้รอดได้เขาต้องออกไปก่อนหลังจากน็อกทหารไปแล้วเขาขโมยรถหุ้มเกราะและขับหนีไปณจุดนี้เจมส์สั่งให้ทหารยิงจรวดดาเรียสใช้ตำแหน่งหลีกเลี่ยงการหลบหนีอย่างเชี่ยวชาญในเวลานี้รถถังอีกคันเริ่มยิงอีกครั้งแต่ยิงผิดไปโดนเครื่องบินท่ามกลางความโกลาหลของกระสุนดาเรียสก็ยังตกเป็นเป้าเดียวดาเรียสจึงขับรถไปที่ทางออกเปิดฝาเพื่อซ่อนบนเครื่องบินรถถังหลังไล่ตามมากำลังจะยิงจากนั้นดาเรียสก็ใช้อุปกรณ์ยิงเพื่อดันยานเกราะขึ้นไปรถสองคันกลายเป็นเศษเหล็กทันทีดาเรียสถือโอกาสกระโดดลงน้ำหนีจากนั้นเขาก็นัดให้ไคเล่ไปพบเอาแผนที่ที่ถูกขโมยมาจากบ้านของชาลีมาให้ข้าด้วยปรากฏว่านี่คือแผนที่ทางทหารของแคปเทอร์บนนั้นทำเครื่องหมายเส้นทางการโจมตีและเป้าหมายหลังจากที่ไคเล่กลับมาที่ห้องทำงานเพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดปรากฏว่ารายชื่อนี้ลูกน้องของเจมส์ทั้งหมดยิ่งกว่านั้นจากปากของเจมส์เขารู้ด้วยว่ากิบบอนยังมีชีวิตอยู่เขาค่อยๆเชื่อว่าเจมส์กำลังวางแผนรัฐประหารจึงไปหาดาเรียสเพื่อพูดคุยมาตรการตอบโต้ตอนนี้โทบี้นำข่าวที่สำคัญมาครั้งนี้ เอฟ บี ไอ ใช้รถบรรทุกส่งอาวุธในขณะนี้ชายผิวดำสองคนกำลังเคลื่อนย้ายรถเข็นชีสจากภายใน เอฟ บี ไอ ออกมาเห็นสองสาวด้านหน้ารถเสียโบกมือขอความช่วยเหลือผู้ชายก็กระตือรือร้นรีบลงจากรถเพื่อช่วยแต่พวกเธอคือกลุ่มคนของดาเรียสโดนปืนจ่อชายผิวดำพูดว่ากุญแจยังอยู่ในรถที่ท้ายรถเห็นได้ชัดว่ารถคันนี้เป็นรถบรรทุกชีสแต่ข้างในมีประตูลับหลังจากเปิดออกดาเรียสก็พบว่าเต็มไปด้วยอาวุธที่สุดยอดสองพี่น้องผิวได้เบิกตากอว้างทันทีด้วยความกลัวณตอนนี้ฝั่งเจมส์ก็พร้อมที่จะจู่โจมเขาตั้งใจจะฆ่าประธานาธิบดีและทุกคนที่มีสิทธิ์ลงสมัครรับตำแหน่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นประธานาธิบดีได้ง่ายขึ้นและสุดท้ายก็โยนความผิดทั้งหมดให้กับกิบบอนฝ่ายดาเรียสและไคเล่ก็มีแผนรับมือเช่นกันพวกเขารีบเข้าประตูกองทัพจู่ๆก็มีรถถังมาที่ประตูปืนใหญ่เล็งตรงมาที่ดาเรียสทุกคนรีบกระโดดลงจากรถวินาทีต่อมารถก็ระเบิดทันที ณ จุดนี้ดาเรียสใช้แม่แรงยึดรถไม่ปล่อย จากนั้นใช้โซ่เหล็กขันกระบอกปืนใหญ่ให้แน่น สุดท้ายใช้เลื่อยเปิดฝาด้านบน ส่งทหารขึ้นรถขึ้นไปบนฟ้า ด้านประธานาธิบดียังพูดปราศัยอย่างจริงจัง เจมส์สั่งตัดไฟทันที แล้วฉวยโอกาสพาตัวท่านประธานาธิบดีออกไป ขณะที่เดินผ่านห้องโถงทหารติดอาวุธลงมาจากด้านบน ทำลายผู้คุ้มกันประธานาธิบดีได้อย่างรวดเร็ว คราวนี้เจมส์หงายไพ่ขึ้น เผยโฉมหน้าอัปลักษณ์ของกบฏเขากำลังจะสั่งให้น้องจัดการประธานาธิบดี ในเวลานี้ดาเรียสขับรถถังไปยิงเข้าทำเนียบ แล้วนำคนใส่ชุดเกราะเข้าไป การกระทำเมื่อกี้เพิ่งช่วยชีวิตประธานาธิบดีได้อย่างเฉียดฉิว กิบบอนและไคลาเป็นอดีตพลซุ่มยิงของกองทัพเรือสหรัฐ หลังการต่อสู้อันดุเดือดก็ตรงกับจังหวะที่ชาลีพากิบบอนและกลุ่มคนที่ผ่านมา ดาเรียสก็จัดการเธอได้อย่างง่ายดาย ชาลีจะลอบโจมตี แต่กลับโดนกิบบอนยิงซะก่อน สหายเฒ่าได้กลับสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกแล้ว ด้านเจมส์ก็เปลี่ยนแผน พาท่านประธานาธิบดีลงรถไฟใต้ดิน เมื่อดาเรียสตามมาทันเรือก็เริ่มออกไปแล้ว และตอนนั้นโลล่าก็ขับรถแข่งมาหาเขา ดาเรียสจึงเริ่มโหมดแข่งรถ กิบบอนยังส่งเฮลิคอปเตอร์สีดำเพื่อไล่ตาม เจมส์ปรับสปีดรถให้วิ่งเต็มสปีด แต่ไม่คิดว่าดาเรียสจะบ้ายิ่งกว่า เขาขับรถวิ่งบนราง หลังจากเสียดสีล้อก็กลายเป็นรถแข่งบนรางรถไฟ ดาเรียสพุ่งเข้ามา เชนายรถไฟ
车厢打出一个大洞。
ใช้เวลาสั้นๆในการเข้ามาด้านใน แล้วเริ่มจัดการกับลูกน้องของเจมส์ ดาเรียสเอาไฟแช็กจุดไฟตรงที่ที่แก๊สรั่ว ทำให้ศัตรูลอยออกไปไกล ณ ตอนนี้รถไฟเสียการควบคุม เจมส์ก็ยิงคนขับรถไฟตายทันที แล้วใช้ท่านประธานาธิบดีเป็นตัวประกัน ขู่ให้ดาเรียสสลัดปืนลง ดาเรียสปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและปิดไฟลง แล้วขว้างระเบิดควันเข้าไป ทวีความมืดมนเพื่อต่อสู้กับเจมส์ ในที่สุดทีมกู้ภัยด้านนอกก็สามารถช่วยชีวิตประธานาธิบดีได้โดยที่ท่านไม่ได้รับบาดเจ็บ ดาเรียสเพราะบาดเจ็บมาก่อนเลยสู้เจมไม่ได้ เขามองไปที่สะพานข้างหน้าเขา ตัดสินใจที่จะกระโดดออกไป ในขณะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์ก็ยิงกระสุนออกมา ทำลายรถไฟและเจมให้เป็นชิ้นๆ ในตอนที่ดาเรียสกำลังตกร่วงเขายิงลงไปในน้ำ แล้วตกลงน้ำแล้วว่ายขึ้นฝั่งได้สำเร็จ หลังจากได้รับการช่วยเหลือแล้ว ประธานาธิบดีก็รีบเข้าควบคุมสถานการณ์ในวันรุ่งขึ้น และยังมอบเหรียญเกียรติยศให้ดาเรียส ดาเรียสเก็บของเสร็จแล้ว ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอันธพาลต่อไป โลล่าจึงมอบรถแข่งคันนั้นให้เขา กิบบอนถูกคืนตำแหน่ง ก็เริ่มหาหน่วยพิเศษอีกแล้ว ขอสรุปบทเรียนเล็กๆ น้อยๆ ที่หนังเรื่องนี้ให้มา มีสองอย่างด้วยกัน ยิ่งเราตรัสตรองบ่อยและนานเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน จะได้รับความชื่นชมและความเคารพนับไม่ถ้วน ในโลกแห่งความเป็นจริงและจรรยาบรรณ ความชอบธรรมคือสิ่งที่สังคมมนุษย์แสวงหาอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีอยู่ในหลักการสุขและทุกข์ตามธรรมชาติ และไม่มีอยู่ในแนวคิดของเหตุผลเชิงนามธรรม ซึ่งมีอยู่ในระบบสังคมมนุษย์ การปกป้องความยุติธรรมเป็นความรับผิดชอบที่หนักแน่นแต่มีเกียรติ สุดท้ายก็ถึงเวลาบอกลาแล้ว ฟาร์มถูกโจมตีด้วยความประหลาดใจ ซ่อนลึกอยู่ในนั้นเป็นความลับที่น่าตกใจ เจมส์อยากเป็นประธานาธิบดี จนทำให้เสียชีวิต ผมรีวิวหนังก็พูดถึงแต่เนื้อเรื่องหนังเฉยๆ